ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ปุณซีเฮดก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเตะบอลยังไงให้บอลพุ่งแรงเหมือนกับจรวดเหมือนกับพวกขีปนาวุธหรือเหมือนกับพวกปืนรถถังแล้วก็ให้โด่งแล้วก็ให้สูงคุณผู้ชมก็คลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูแล้วชมครับไปก่อนจะไปดูคลิปนี้กันก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปุณซีเฮดด้วยก็เดี๋ยวเราไปดูผู้ชมครับไปโอเคไปดูกันเลย โอเคไปดูเลยครับ คืออย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอโชว์ให้ผู้ชมดูก่อนผมขออนุญาต เลี้ยงบอลไปทางนู้นก่อนแล้วผมจะทำการเตะให้กับผู้ชมดูนะโอเค เดี๋ยวก่อนสอนขอโชว์ให้ดูก่อนว่าผมเนี่ยยิงแรงถึงผมเป็นผู้รักษาประตูเถอะแต่ไงผมก็เป็นคนที่เตะแรงนะผมก็ซ้อมวิธีการเตะเพื่อเผื่ออยู่ในการแข่งขันแล้วก็หรือว่าอยู่ที่โรงเรียนก็เวลา ผมเซฟบอลได้ผมจะได้เตะส่งให้เพื่อนร่วมทีมชมโอเค ถึงผมจะเป็นผู้รักษาประตูผมสามารถสอนวิธีการเตะได้เหมือนกับผู้เล่นนะ ดูนะ เห็นเป้านี่บอกเลยพุ่งแรงเหมือนจรวดไหมพุ่งแรงเหมือนจรวดเลยผู้ชมมาเดี๋ยวเอาอีกรอบนึง ดูดิโกเบี้ยวเลยบอกเลยผมยิงแรง ถึงผมจะเป็นผู้รักษาประตูผมก็ยิงแรงนะผู้ชม ปกติผู้รักษาประตูมีแต่เซฟบอลแต่ว่าผมไม่ได้แค่เซฟบอลผมสามารถเตะบอลได้แล้วสามารถเลี้ยงบอลได้เหมือนกับผู้เล่นเลยนะโอเคขอโชว์ อีกรอบนึงนะผู้ชม ผมจะยิงแบบเต็มข้อนะ นี่เป็นไงล่ะโอ้โหติดต้นไม้เลยเมื่อกี้เกือบพุ่งไปสวงสวรรค์อ่ะโอเค มาผมจะสอนวิธีการเตะนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยให้เรานะครับ จับบอลก่อนนี่จับบอลงี้ก่อนนะครับแล้วก็เฮ้ยโกเกะกะไป มาอย่างแรกก็ให้จับบอลงี้ก่อนครับจับบอลงี้ก่อนนะแล้วก็ค่อยๆก้าวไปนะครับก็คืออย่างแรกนะให้ผู้ชมวางเท้าให้ถูกก่อนเวลางี้ เวลาที่ผู้ชมจะเตะบอลเนี่ยผู้ชมจะต้องเอาเท้าเหยียดไปให้ไกลกว่าลูกฟุตบอลประมาณ 3 นิ้วนะผู้ชมคือประมาณ3นิ้วหรือว่า2นิ้วก็ได้แล้วก็ให้ผู้ชมเนี่ย follow เท้าอย่างนี้ครับก็คือเวลาจะเตะให้เรา เกร็งข้อเท้าตลอดอย่างนี้นะครับเป็นการเกร็งข้อเท้าอย่างนี้นะเกร็งข้อเท้าอย่างนี้แล้วก็ใช้บริเวณหลังเท้าเตะแล้วก็ follow เท้าผู้ชมครับคือ follow เท้าตามลูกฟุตบอลนะอย่างนี้ ปุ๊บงี้คือแบบ follow ไปเลยไม่ต้องแบบ นี้แล้วก็หดนะใช่แล้วก็ถ้าผู้ชมอยากจะเพิ่มความแม่นก็คือให้เราแปลงครับแปลงงี้นะ ยืดปั๊บแล้วก็แปลงงี้ทำให้เราเนี่ยสามารถเตะบอลได้แม่นมากขึ้นนะใช่ ผมโชว์ให้ดูเลยดีกว่าโอเค ก็คือเวลาเราจะก้าวไปเตะบอลเนี่ยคือค่อยๆก้าวนะครับแบบคืออย่างแรกให้เดินก่อนถ้าผู้ชมอยู่ในระยะที่ไกลจากลูกบอลนะก็ให้เดินก่อนนะครับแล้วก็พอเวลาไปถึงลูกบอลก็ค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งจากช้าแล้วก็ไปเร็วแล้วก็ยิงเลยนะผู้ชมอย่างนี้เดี๋ยวนะ ค่อยก้าวเดินก่อนแล้วก็วิ่งแล้วก็ชาร์จพลังแล้วก็ยิงนี้ครับผู้ชมแหละ อันนี้คือวิธีการยิงลูกบอลนะครับคือค่อยๆก้าวแล้วก็พอใกล้ถึงลูกบอลแล้วก็วิ่งเข้าไปชาร์จแล้วก็เตะเลยนะผู้ชมแหละ นี่วิธีการที่ผมใช้นะก็คือตั้งแต่สมัยเด็กๆประมาณ5ขวบ6ขวบก็เตะอย่างนี้มาโดยตลอดนะผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองมายิงไกลให้ผู้ชมดูนะโกอยู่นู้นนะ ผมจะยิงแบบเต็มข้อนะผู้ชม โอ้โห นี่บอกเลยผมยิงแรงนะผู้ชมครับบอกเลยผมยิงแรง มาเดี๋ยวอีกรอบนึงก่อน นี่ดูผมเลี้ยงบอลดูนะนี่ดูเดี๋ยวผู้ชมดูผมเลี้ยงบอลนะ ปึ๊บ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 โอเคมา เดี๋ยวผมจะลองยิงชนคานดู ดูสิจะยากไหมเพราะมันคือโกเล็กมันคือโกหนูมันโกเล็กครับมันยิงชนคานยาก บอลโด่งไปหน่อยครับโอเคมาคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะถ้าเกิดว่าชอบให้ก็ไลค์ใช่ให้ก็แชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพี่ปุณซีเฮดก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ก่อนจะจบคลิป ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าคือปัจจัยสำคัญของการที่เตะบอลให้โด่งเนี่ยคือหนึ่งเลยคือคุณจะต้องมีสภาพอากาศที่สนามหรือว่าข้างๆบ้านคุณเนี่ยให้มีลมค่อนข้างแรงนะถ้าเกิดว่าบ้านคุณหรือว่าที่สนามถ้าเกิดว่าลมแรงคุณสามารถเตะบอลโด่งได้เพราะว่าลมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้บอลเนี่ย พุ่งสูงแล้วก็พุ่งแรงมากขึ้นนะจากกระแสลมนะอย่างเช่นบ้านผมในลมแรงมากเลยผู้ชมทำให้สามารถเตะบอลแรงแล้วก็เตะบอลสูงได้นะโอเค ถ้าเกิดว่าบ้านผู้ชมอยู่ใกล้ๆบ้านผมก็สามารถมาเตะบอลกับผมได้นะผู้ชมครับโอเคหรือไม่ก็เพื่อนหรือว่าใครก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้อยู่ก็ ถ้าเกิดมาเตะบอลที่บ้านผมก็มาได้นะแต่ว่าต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านอย่างผมก่อนนะผู้ชมครับโอเคคือบ้านผมเนี่ยบอกเลยว่ากระแสลมเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงสามารถทำให้ผมเนี่ยสามารถเตะบอลได้โด่งแล้วก็แรงแล้วก็สูงได้นะผู้ชมครับใช่ คือผมขอสรุปเลยว่าปัจจัยของการที่เตะบอลให้โด่งเนี่ยคือต้องมีสภาพอากาศแล้วก็ลมที่ค่อนข้างแรงนะผู้ชมโอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ไปแล้วจ้าบ๊ายบายวู้ฮู้